TCAS รอบไหนใช่ที่สุดสำหรับเรา แน่นอนนะครับว่า TCAS ที่มีอยู่ สี่ รอบ Portfolio Quota Admission แล้วก็ Direct Admission เตรียมตัวเนี่ยต้องเน้นรอบไหนดีนะต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละรอบก็จะมีธรรมชาติของมันนะครับ Portfolio ยื่นก่อนแล้วก็ติดก่อน แล้วก็หลาย ๆ ที่ยื่นแค่พอร์ตปุ๊บอาจจะไม่ต้องมีสอบด้วยซ้ำสองก็คือโควต้าก็จะเป็นโควต้าหลาย ๆ ที่นะฮะอย่างเช่นโควต้าพื้นที่แบบมชมขมอถ้าเกิดน้องมีสิทธิ์ในการที่จะยื่น รอบนี้ก็อาจจะเหมาะกับน้องก็ได้ รอบ สาม แน่นอนนะครับว่าคือรอบใหญ่ก็เลย รอบที่เน้นสอบในการที่จะเข้าไปไม่ว่าจะเป็น TGAT TPAT A-Level ต่างๆนะครับส่วนรอบสี่นะครับก็คือใช้คะแนนเหมือนกันจะเรียกว่าเป็นรอบเก็บตกก็ได้นะฮะผิดหวังจากรอบ สาม รอบสี่นะครับก็จะมีคณะสถาบันที่เปิดอยู่เหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยขอเน้นรอบพอร์ตอย่างเดียวเลยดีกว่านะครับอาจจะไป research มาแล้วไม่ต้องยื่นคะแนนสอบด้วยซ้ำนะครับก็คือยื่นผลงานยื่นอะไรไปยื่นเกรด จี พี เอ อะไรไปปรากฏว่าก็ติดได้เลย แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องระมัดระวังอย่างมากๆเลยเพราะถ้าเกิดน้องพลาดรอบพอร์ตขึ้นมา ถ้าน้องไม่ได้เตรียมตัวในการสอบ TGAT TPAT A-Level เอาไว้ โอกาสที่น้องจะได้คะแนนดีในการยื่นรอบ สอง และรอบ สาม ก็จะต่ำเตี้ยเรียดินนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่พี่อยากจะเน้นย้ำพวกเราในคลิปนี้ก็คือแม้ว่าน้องบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากเน้นรอบพอร์ต แต่น้องต้องเตรียมตัว TGAT TPAT A-Level เอาไว้คู่ขนานเลยเสมือนกับว่าน้องจะต้องสอบรอบ สาม แบบเต็มที่เพราะพี่เห็นรุ่นพี่หลายคนของพวกเราแล้วนะครับทุ่มแต่รอบพอร์ตนะครับแต่ปรากฏว่าพอผิดหวังแล้วเนี่ยพอจะกลับมาเตรียมตัว TGAT TPAT A-Level มันไม่ทันซะแล้ว ฉะนั้นเชื่อพี่นะเตรียมตัวคู่ขนานไปจะเป็นการเพิ่มโอกาสสอบติดได้มากที่สุดครับ